หญ้าเนียนสวยเป๊ะในทุกจุด ต้องเครื่องตัดหญ้าพร้อมล้อไร้สาย ONSEN 42 โวลต์ ขนาดเล็ก น้ำหนักเบามาก ใช้งานง่าย ใช้ได้นานขึ้น แถมยังแรงขึ้นกว่าเดิม อีกหนึ่งไอเทมติดบ้านที่ตอบโจทย์งานหญ้าแบบครบครัน ในชุดนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไร้สาย แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ ใช้งานได้นานกว่าเดิม มาพร้อมกับที่ชาร์จ และมีคู่มือ ชุดไขควง และมีล้อที่หากไม่ได้ใช้งานก็สามารถถอดออกได้ครับ และยังแถมฟรีใบตัดจำนวน 3 ใบ ซึ่งได้แก่เอ็นตัดหญ้า ใบมีดขนาด 9 นิ้ว ใบเลื่อยวงเดือนขนาด 9 นิ้ว ซึ่งมีข้อดีก็คือไม่ใช่ใบมีดเฉพาะ เป็นอะไหล่ที่ใช้กับเครื่องตัดหญ้าน้ำมัน ทั้งแบบ 2 จังหวะและ 4 จังหวะ ที่สามารถนำมาใช้กับตัวนี้ได้เลยครับ ด้ามจับใช้วัสดุอย่างดี จับถนัดมือล็อกคันเร่งได้ ไม่เมื่อยมือกด brushless มอเตอร์ทองแดงแท้ ใช้ระบบเฟืองทด หากเกิดปัญหาชะงัก จะทำให้ไม่เสียทันที เพราะมีเฟืองทดรอบไม่ให้เดินไปถึงทุ่นทำให้ทุ่นไม่เสีย และตัวนี้ยังสามารถปรับได้ทั้งหมด 4 ระดับ เอ็นตัดหญ้า ตัดตรงส่วนของมุมได้ดี ไม่ต้องกลัวใบกระเด็น หรือใบแตก ใบมีดเหล็กตรง จะเหมาะกับหญ้าลักษณะหนาๆสูงๆ และใบเลื่อยวงเดือน จะเหมาะกับงานตัดกิ่งไม้ ตัดต้นไม้ เพราะแรงรอบเร็ว รอบจัดมากๆ